ชี้เป้า notebook gaming น่าใช้ในงบ 20,000 ถึง 25,000 บาท เล่นเกม ตัดต่อวิดีโอ ไลฟ์สตรีม 2 จอ ในงบเริ่มต้น ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการชี้เป้าพิกัด notebook gaming ในงบไม่เกิน 25,000 บาท ซึ่งก็ถือเป็นสเปคเริ่มต้นสำหรับชาว gaming หรืองานตัดต่อวิดีโอก็พอทำได้นะครับ รวมถึงการไลฟ์สดหรือไลฟ์สตรีมแบบ 2 จอ จะมีรุ่นไหนบ้างเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับรุ่นแรกนะครับก็จะเป็น Lenovo LOQ ในรหัส 15ARP9 83J 4003 MTA ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ต AMD Ryzen 5 ในรหัส 7235HS 4 Core 8 Thread กระบวนการผลิต 6 นาโนเมตร ความเร็วการประมวลผลสูงสุดนะครับอยู่ที่ 4.2 GHz ส่วนกราฟิกนะครับก็มากับ GPU NVIDIA GeForce RTX 3050 6 GB DDR6 TGP อยู่ที่ 95 วัตต์ RAM 12 GB Storage 512 GB ซึ่ง RAM นะครับสามารถอัพได้สูงสุดถึง 32 GB และสามารถอัปเดต Storage ได้อีก 2 สล็อตแบบ SSD สูงสุดถึง1 TB มาพร้อมกับ Windows 11 Home ส่วนหน้าจอนะครับให้มาที่ขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 300 nits ค่าความเที่ยงตรงของสีนะครับอยู่ที่ 100% sRGB Refresh Rate 144 Hz กล้องเว็บแคมนะครับความละเอียด 720 พิกเซล พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะมี USB Type A 3 พอร์ต USB Type C 1 พอร์ต HDMI 2.1 อีก 1 พอร์ตนะครับ รองรับการต่อภาพ 2 หน้าจอความละเอียดสูง 8K ส่วนแบตเตอรี่นะครับให้มาที่ 60 วัตต์ชั่วโมง พร้อมอะแดปเตอร์ 170 วัตต์ ส่วนการรับประกันนะครับก็จะเป็นประกันศูนย์ Lenovo 2 ปี รุ่นต่อมานะครับนั่นก็คือ MSI Thin ในรหัส 15B13UC-3046TH โดยรุ่นนี้นะครับก็จะมากับชิปเซ็ต Intel Core i5 ในรหัส 13420H กระบวนการผลิต 10 นาโนเมตร 8 Core 12 Thread ความเร็วการประมวลผลสูงสุดนะครับอยู่ที่ 4.6 GHz ส่วนกราฟิกนะครับก็จะมากับ NVIDIA GeForce RTX 3050 4 GB DDR6 VRAM นะครับก็อาจจะน้อยกว่า Lenovo ที่พูดไปเมื่อกี้เล็กน้อยนะครับ ส่วน RAM ก็ให้มาที่ 16 GB DDR4 และ Storage นะครับก็ให้มาที่ 512 GB โดยสามารถอัพ RAM เพิ่มได้สูงสุดถึง 64 GB และ ROM เพิ่มได้ถึง1 TB ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับก็จะมาพร้อมกับ Windows 11 Home และ Microsoft Office Home 2024 ส่วนหน้าจอนะครับให้มาที่ขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 300 nits พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะเป็น USB Type A 3 พอร์ต USB Type C 1 พอร์ต HDMI 1 พอร์ต รองรับการต่อจอแยกที่ความละเอียด 4K นะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะอยู่ที่ 22.4 วัตต์ชั่วโมง พร้อมอะแดปเตอร์ 120 วัตต์ รุ่นต่อมานะครับ นั่นก็คือ Machenike S15 ซึ่งแบรนด์นี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่สำหรับคนไทย แต่ก็มีการอัดสเปคจัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับ โดยชิปเซตมากับ Intel Core i5 ในรหัส 12450H 8 Core 12 Thread ความเร็วการประมวลผลสูงสุดอยู่ที่ 4.4 GHz ส่วนกราฟิกนะครับก็มากับ NVIDIA GeForce RTX 3050 4 GB DDR6 RAM 16 GB DDR4 สามารถอัพสูงสุดได้ 64 GB นะครับ ส่วน ROM ก็จะให้มาที่ 512 GB พร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 11 Home หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Refresh Rate 144 Hz ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมี USB Type A 3 พอร์ต USB Type C 1 พอร์ต HDMI Mini DP ซึ่งรุ่นนี้นะครับ มีwarranty เพียง 1 ปีเท่านั้น และรุ่นสุดท้ายที่จะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Acer Nitro ในรหัส 15 ANV 1551-50 UV โดยรุ่นนี้นะครับก็จะมากับชิปเซ็ต Intel Core i5 ในรหัส 13420H กระบวนการผลิต 10 นาโนเมตร 8 Core 12 Thread ความเร็วการประมวลผลสูงสุดนะครับอยู่ที่ 4.6 GHz ส่วนกราฟิกนะครับมากับ NVIDIA RTX 4050 6 GB DDR6 RAM 16 GB DDR5 Storage 512 GB ส่วนหน้าจอนะครับก็มากับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Refresh Rate 165 Hz ความตรงของสีอยู่ที่ 45% NTSC ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมี USB Type A 3 พอร์ต USB Type C 1 พอร์ต HDMI มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 11 Home ส่วนแบตเตอรี่นะครับให้มาที่ 57.5 วัตต์ชั่วโมง พร้อมอะแดปเตอร์ 135 วัตต์ และนอกจากนี้นะครับทาง Acer ยังรองรับประกัน 3 ปี On-Site Service อีกด้วยนะครับ และนี่ก็เป็น notebook gaming น่าใช้ในรุ่นเริ่มต้นที่ทางเราได้list มาแล้วสำหรับงบ 20,000 ถึง 25,000 บาท ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถจิ้มที่พิกัดใน description หรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา Neotech Thailand. Future is coming. Let's go with neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา neotech Thailand.